รู้ไหม
ไปไหนอ่ะ
ฟิตออฟไงไปไหม
ทำไมคุณสวยจังเลยวะ
เลยเลยแต่งตัวต้องหล่อ
สวยจริงสวยจริงนะ
เอาสติกเกอร์ limited ครับ
นั่นแหละมันอยากเขากล้องเขาอ่ะ
บอบอบอ
นั่นแหละ
โปรโมทโปรโมท
ยิ้มเด้ ยิ้มเด้
ฝาก challenge ด้วยนะครับติดตามได้ที่เพจของสิงสิงอะไรวะสิงอะไรที่ปูควบคุม
ยิ้มเด้ สิง คำสิงแฟมิลี่เฮ้ยแต่แต่น้องเบสเข้ามาแซวนะคำสิงแฟมิลี่
เออใช่ใช่ใช่
อยู่ใต้เพลงอ่ะ
เห็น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 แล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตอนนี้เจ็ดแสนวิวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนครับ
คุณ เอาผมผมถามอะไรหน่อยได้ไหม
ฮะ
เสื้อ ซี เอ็น พี เนี่ยคุณ ซื้อให้ผมสักตัวหน่อยได้ไหม
ผมว่าคุณว่าตัวนี้ผมซื้อไหม
ซื้อไหม
ผมไปนั่งเซ็นแล้วผมก็ขอพี่ออนมาเนี่ย
ของผมไปลักเอามาได้ไหมผมขอตัวหนึ่งเบอร์เบอร์เบอร์ L โอเคนะ
ผมต้องไปดูก่อนนะว่ามันมีหรือเปล่า
เบอร์ L สีขาวดำก็ได้
มีอะไร limited มากกว่านี้
อ๋อโอ้แสดงว่าอยากให้เขาเอาแบบ unlimited ไม่อยากให้เขาเอาธรรมดา
สี เขียวล้วน
อ๋อแสดงว่า ไม่ไม่เอาหรอกสีเขียว
<laughs> มีกูลาก่อน
แล้วก็มีก็ถามว่าจะเอาไหมล่ะสีเขียวน่ะ
กูก็ต้องใส่อยู่แล้วหรือเปล่า มันเป็นสไตล์
อ๋อก็ต้องใส่อยู่แล้วของแฟนอะไรประมาณนี้
ไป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 ต้องใส่อยู่แล้วเพราะว่ามีแค่แค่ตัวเดียว ว้าไผ่แซ่แบรนด์นี่
บอกออฟแท้ๆละ
โอ้ย
ต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหมเขาเป็นของแฟนก็ต้องใส่
นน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 
ถ้าถ้าถ้าไม่ใส่เนี่ยจะบ้าไหม
เดี๋ยวเอาสีส้มให้ก็ได้ส้มแสด เอาเอาเอาไหมส้มแสด
ฮะ เอาสีไหนก็ได้ที่คุณเต็มใจให้ผมอ่ะ คุณเต็มคุณเต็มใจให้ผมสักตัวไหมล่ะ
ได้ ได้เพราะว่าผมสั่งแค่ผมเอามาใส่นี่
ไปเตะบอลมานี่
โอ้ยยี่สิบไปเตะตะกร้อ
<laughs>
ไปก่อนเลิกเถอะละ
เออเดี๋ยวนี้รู้รู้จักท่าปากท่าอย่างดีสีแดงดี
แดงครับบอ
แดงเหรอไอ้จูบปากก็บาดดู
บอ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  นี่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  ปากแตก
บ่ใส่บ่ได้ครับเครียด บ่ใส่ได้เครียดอีก ใส่ก็สิว่าเครียด คันคันอยู่ร่วมกัน เออมึงใส่ให้กูแค่นี้ไม่ได้เหรอสิบอกไปเด้อีหลีสิบอกไปเครียด คันว่าบ่ใส่น่ะ